โอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละคร The Arena ตามที่สัญญาไว้นะครับ ตัวแรกก็คือ The Barbarian ครับ Barbarian นี่เป็นตัวที่เคยมีบั๊กนะผมแก้ด้วยปากกา ยังยังไม่มีเวลาออกไปร้านปริ้นเลยนะครับ ความสามารถมันก็คือ when it die remove all its attack ครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก่อนเอา Barbarian เอาไว้นี่ถ้าเรามี act ตัวนี้นะครับ คือ attacker นะครับ พลังโจมตีสามเลือดหนึ่งนะครับ มาเจอ Novice นะครับ โอเค เริ่มต้นมันจะมี attack อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือตัว attacker จะมีสามนะครับ นี่ครับ ตัว attacker จะมีสาม ตัว Novice จะมีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงกลางครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัว attacker จะมีสามตัว Novice จะมีหนึ่งนะครับ เราเอาไปวางอย่างนี้ ไอ้นี่จะเหลือสองใช่ไหมครับ อ่า และ Novice ก็จะโดนหนึ่ง damage ทั้งคู่ก็จะตายนะครับ ตายออกไป โดยปกติแล้ว Attack ของ Attacker ครับ มันจะค้างอยู่ เมื่อตัวฝั่งตรงข้าม เข้ามา มันจะถูกเอาไปวางอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ Barbarian เกิดเหตุการณ์เดียวกันนะครับ นี่ปึ้ง ก็เหมือนเดิมนะครับ ฟันกันปึ้ง อย่างนี้นะครับ Barbarian ก็จะเหลือสี่ attack ใช่ไหมครับเพราะแต่ Barbarian ถอยตัวละครล้ม Barbarian ดันตายไปพร้อม Novice นะครับอ้อยไม่ยอมออก Barbarian ก็จะถูกเอา attack ออกไปด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา nerf มันลงมาชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราคงปรับมันต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะมีผลคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลที่ทำให้เกิดกับฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า คือตัวนี้นะครับ Guardian นะครับ Guardian บอกว่า when it die enemy attack become zero นะครับ become ศูนย์นะครับ ก็คือถ้ามันตายเนี่ย attack ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดจะถูก remove นะครับ สมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ อันนี้ละกันสู้กับ อันนี้ตัว ตัว Guardian เองเนี่ยไม่มี attack ครับ Knight มี attack อยู่สามนะครับ Knight ฟันใช้หนึ่งนะครับ ฟัน Guardian ตาย นี่นะครับ Guardian ตายปุ๊บ Attack Knight หายด้วย นะครับ หรือว่า เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ เขามีตัวอยู่ในสนามมันจะมี อ่า Werewolf เหลือ Attack สาม ครับเขาฟาร์มบอร์ดมันยังดีเลยนะครับ Knight เพิ่งลงมานะครับเหลือ Attack สาม จริงๆเราต้องมีบอร์ดอยู่อีกตัวหนึ่งครับแล้วไอ้ตัวนี้มันลงมา โดน Werewolf ฟันนะครับ เหลือสองปึ้งก็ Attack ทั้งหมดก็หายไปเลยนะครับเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะต้อง nerf มันหรือเปล่านะครับ อ่า ตัวต่อมาวางอยู่ตรงนี้พอดีครับ Trap Master นะครับ Trap Master ก็ ความสามารถมันก็คือ when enemy enter arena get two damage ยังไงครับ เอาง่ายเดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ สมมติฝั่งตรงข้ามมี Novice อยู่บนบอร์ดนะครับ อ่า Novice มี attack หนึ่งเนาะยังไม่เคยยังไม่เกิดอะไรเลย อ่า แล้วเรา ส่งอันนี้ลงมาปึ้ง นะครับ Novice ก็จะวางอันนี้ อันนี้ก็จะวางใส่ Novice นะครับ ตาย ตายไปปุ๊บ สมมติว่าฝั่งตรงข้าม เปิด เปิดใบต่อไปนะครับ เป็น Werewolf Werewolf จะโดนก่อนเลยสอง โดนสอง damage ก่อนเลยนะครับ ง่ายๆ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือความสามารถของ Trap Master ครับ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อาจจะต้องปรับมันในอนาคตนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่คิดว่าจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้นะครับ ตัว Killer นะครับ Killer บอกว่า enter the arena destroy target damage enemy นะครับ ก็คือถ้ามันลงมาในสนามนะครับ สามารถเลือกทำลาย ศัตรูที่โดน damage แล้ว หนึ่งตัว หลักการก็คือง่ายๆนะครับ สมมติว่าเขามี Knight อยู่ในสนาม เราลงมาปึ้ง ถ้าตัว Knight ไม่มี damage ไม่มีความเสียหายวางอยู่บน Knight นะครับ ตัวนี้ลงมาฟรีนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ถ้า Knight มีหนึ่ง damage ฆ่าได้เลย ไม่โดนฟันด้วยนะครับ ต่อให้ Knight มี attack อยู่ก็ มี attack เหลือหนึ่งก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ออกไปเลย นะครับ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า ตัวต่อมานะครับ ก็คือ Assassin นะครับ Assassin นี่ไม่สามารถอยู่ตำแหน่งแรกหรือตำแหน่งที่สองได้นะครับ ต้องวางไว้ตัวที่สามก็คือ เนี่ยครับ ถ้าจะเรียงกันคือมันต้องอยู่ ใบที่สามจากข้างล่าง เอ้ยข้างบนนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม เป็นอย่างน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่ามันไม่เก่งอย่างที่ผมคิดเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการปรับในอนาคตครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ก่อน ครับ ความสามารถมันก็คือ Destroy target first เอ้ย destroy the destroy first enemy นะครับ คือถ้ามันลงมาในสนาม มันจะทำลายตัวแรกของเขา นะครับ สมมุติว่ามันมีอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ วางอยู่อย่างนี้ Werewolf เก่งกว่าครับ เราอยากจะทำลาย Werewolf ไม่ได้ครับ ทำลายได้แต่ตัวแรก อันนี้คือ Assassin นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมีปัญหา นี่เลยนะครับ นักธนูหรือ Archer นัก Archer เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สามนะครับ เท่านั้นนะครับ ลงมาในสนาม put หนึ่ง damage to each enemy not in the arena เป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะงงนะครับ อ่ะสมมติว่า Archer อ่ะสมมติว่าเขามี Werewolf วางอยู่นะครับ แล้วมีไอ้กองอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ปึ้งสี่ใบ Archer ลงมาปุ๊บ ไอ้สี่ใบเนี้ยโดนไปแล้วตัวละหนึ่ง ไม่รู้เป็นตัวอะไรครับ แต่ถ้าโดนลงพอมันลงมาในสนามปุ๊บมันจะโดนหนึ่งไปเลย แต่ Werewolf ไม่โดน <laughs> ก็คือตัวที่ไม่ได้อยู่ใน arena คือตัวที่อยู่ใน ในกองที่ยังไม่ลงมาทั้งหมดนะครับ Archer จะยิงใส่ข้างหลังได้ทั้งหมด โอเคนะครับ ผ่านไปสำหรับ Archer อ่า ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อมาดามนะครับ มาดามก็ เป็นเหมือน วี ไอ พี ครับ ต้องคอยปกป้อง เพราะเขาจะไม่มีพลังโจมตี มีเลือดแค่หนึ่ง แต่ความสามารถของเขาก็คือ เขาจะอยู่ได้ในตำแหน่งที่สี่นะครับ เพราะว่ากลัวว่าคนเอาไปไว้ในตำแหน่งห้า หก อะไรเงี้ย มันก็จะโกงไปนิดนึง นะครับ ตัวนี้เคยลองเล่นแล้วก็พอจะเกิดผลบ้างนะครับ ความสามารถของเขาก็คือถ้าเราสู้จนจบเกมนะครับ คือจบเกมก็คืออย่างที่อธิบายไปในคลิปแรกนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ ถ้าจบเกมแล้ว มาดามมันอยู่ในสนามเนี่ย เราจะได้สองแต้มคืน ก็คือเลือดที่อยู่ข้างตัว เราได้คืนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ก็คือสู้จนหมด แอทแทก หมด หรือว่าฝั่งตรงข้ามตายหมด แล้วเราชนะนะครับ แล้วมาดามมันอยู่ เราจะได้สองแต้มคืนนะครับ โอเค จบไปสำหรับมาดามนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอานี้แล้วกัน โฟกัสหน่อย นินจาครับ นินจาทำอะไรได้นะครับ โอเค ต้องจัดก่อนนะครับ เอา werewolf แล้วกันนะครับ สมมติว่า werewolf มี damage อยู่สองนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมีกองเหลืออยู่สองใบอย่างนี้นะครับ โอเค เสียงรบกวนเริ่มมาแล้วครับ แต่ว่าไม่น่าเป็นไรนะครับ พอนินจาลงมานะครับ นินจาความสามารถมันก็คือ Enter the Arena เพิ่มพลังโจมตีตาม damage ที่อยู่บนศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็สลับศัตรูกับตัวสุดท้ายที่อยู่ในกองครับ ก็คือถ้านินจาลงมาปุ๊บ ตอนแรกนินจาจะได้สามถูกไหมครับ ในสามอย่างนี้ปุ๊บ โอเค ฝั่งตรงข้ามมี damage อยู่สองนินจากลายเป็นห้าครับ แล้วก็สลับ werewolf ลงไปไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาตัวนี้ เอาตัวที่อยู่ข้างล่างสุดขึ้นมาแทนนะครับ อย่างนี้ แล้วก็สู้กันตามปกตินะครับ ไม่มีอะไร เป็นตัวเจาะข้างหลังของศัตรูนะครับ แต่ตอนนี้ความสามารถมัน มันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของ value ครับ มันแค่เปลี่ยน position ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องปรับนะ เพราะมันอาจจะไม่เก่งเท่าที่ผมคาดหวังไว้นะครับ โอเค ผ่านไปสำหรับนินจานะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอาแก๊งนี้แล้วกันนะครับ แก๊ง แก๊ง Devil นะครับ แก๊ง Devil อ่า แก๊ง Devil แก๊ง Devil จะมีสามตัวนะครับ มี Little Devil นะครับ Devil แล้วก็ Demon นะครับ แก๊งนี้จะมีความสามารถก็คือ ความคุณลักษณะของแก๊งนี้ครับ ก็คือ ค่าพลังสามเนี่ยเขาจะได้แปด ซึ่งปกตินะครับ มันจะแค่คูณสองเห็นไหมครับ โนวิดหนึ่งจะได้รวมกันได้หนึ่งเอ้ยรวมกันได้สองนะครับ ก็คือหนึ่งคูณสอง ส่วนพวกนี้เนี่ยมันจะมันจะโกงนิดนึงครับ คือมันจะตัวใหญ่กว่า ค่าโล่ที่ใช้นะครับ ก็คือแต่ว่าความสามารถของมันจะเป็นแนวลบนะครับ ก็คือติดลบทำให้เราเสียเลือดสองนะครับ สมมติว่าเราลง Demon นะครับ ปึ้ง เลือดเราเหลือแปดนะครับ ไม่เห็น ลง Demon นะครับ เลือดเราเหลือแปด ลง Demon ปุ๊บ เราเสียสองนะครับ แล้วก็ Little Devil กับ Devil จะเสียตัวละหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค อีกแก๊งหนึ่งนะครับ เป็นแก๊ง เอาเป็นทีละตัวแล้วกันนะครับ Werewolf นะครับ Werewolf ไม่มีอะไรมากเลยครับ สมมติว่า Werewolf ลงมานะครับ อ่า เอา ไหนแล้วกัน อย่างนี้ อ่า ลงมาปุ๊บ Werewolf มีสามนะครับ Knight มีสามเหมือนกัน โอเค เริ่มสู้กันครับ Werewolf เอาใส่ Knight นะใส่ Werewolf Knight ตายนะครับ Werewolf ตอนแรกเหลือหนึ่ง attack ใช่ไหมครับ เพราะว่าเออไม่ไม่มีนะครับ หมดแล้วใช้ไปสาม Werewolf จะได้หนึ่ง attack กลับมานะครับ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามเปิดมันเป็น Novice อีก ก็ได้นะครับ ก็จะฟัน Novice ตายแล้วก็ได้หนึ่งแต่ Werewolf ก็จะหายไปด้วยนะครับ พร้อมกันนะครับ ถือว่าได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็น Werewolf นะครับ โอเค Werewolf จบไปแล้ว ตัวต่อไปนะครับ คู่กัดตลอดกาลของ Werewolf ซึ่งจะสร้างปัญหาให้เราในอนาคตแน่นอนนะครับ แวมไพร์นะครับ มันจะเหมือน Werewolf ครับ แต่มันจะเพิ่มเลือดแทน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมกลัวว่ามันจะ bug มากเลยครับ เพราะมันอาจจะไม่ตายเลยนะครับ ในบางจังหวะที่มันลงมา โอเค ง่ายๆเลยครับแวมไพร์นะครับ สมมติว่ามันมาอย่างนี้ครับ มันฆ่า Novice ตายนะครับ เลือดมันจะกลายเป็นหก แล้วถ้ามันฆ่า Knight ตายอีก อ่า Knight มันไม่ตายนะครับ เอา attacker นะฆ่า attacker อีกนะครับ เลือดมันจะกลายเป็นแปดนะครับ ก็คือมันจะทำเลือดได้สูงสุดแปดนะครับ ก็คือถ้าใครก็ตามในฝั่งเราฆ่าศัตรูได้ครับ แวมไพร์ได้เลือดสองนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือให้ได้สูงสุดแค่สองครั้งนะครับ ต่อต่อหนึ่ง battle นะครับ ก็คือจบรอบก็ reset อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับ Werewolf นะครับ จริงๆมันเป็นความผิดพลาดในการดีไซน์สองตัวให้ออกมาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ซามูไรหรือ The Fury นะครับ ขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ก็เหมือน Werewolf นะครับ แต่ว่าจะได้บวกสองแทน แล้วก็ได้สูงสุดแค่สองครั้งนะครับ ตัวต่อไป โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เห็นไหมว่าพลังมันเป็นดอกจันดอกจัน เพราะว่ามันเป็นเหมือน เดี๋ยว patch หน้าผมจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น ไม่รู้ผมเปลี่ยนหรือยังนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน Doppelganger นะครับ ก็คือมันลงมามันจะก๊อปใครก็ได้ในสนามหนึ่งตัว สมมติว่า มันไม่ควรอยู่ตัวแรกนะครับ <laughs> มันลงมาอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ มีสปอร์ตอย่างนี้ ปุ๊บ คุณจะเลือกให้เขากลายเป็น Knight หรือเป็น Fury ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย เขาจะเหมือนกับ ตัวนั้นทุกประการ สมมติว่าคุณเลือกให้เป็น Fury นะครับ เขาก็จะมีเลือดสอง แล้วก็มีความสามารถทุกอย่าง เอ้ย มีพลังโจมตีสอง มีเลือดสี่ มีความสามารถทุกอย่างเหมือน Fury เลยนะครับ ก็จบไปสำหรับ Copy Man นะครับ หรือ Doppelganger ในอนาคตนะครับ Peace นะครับ ตัวต่อมา Peace Peace บอกว่าเป็นตัว heal นะครับ ในเกม ลงมาในสนาม you may remove นะครับ remove นะครับ all damage may remove นะครับ all damage from target ทำไมต้องเน้นคำว่า may นะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติว่ามันมาอย่างนี้นะครับ Fury มี อยู่สามนะครับ Peace ลงมาปึ้ง เราจะไป remove ของเขาไหม เราก็ไม่อยากทำถูกไหมครับ เราก็ไม่ เราสามารถเลือกที่จะไม่ remove ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดมันลงมานะครับ อย่างนี้ โอเค Knight มีอยู่สอง นะ แล้ว Peace ลงมาเราก็ remove นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องถูกปรับในอนาคตนะ เพราะว่ามันไม่เก่ง เท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ตอนนี้ก็ ขอพักไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็ติดติดไว้ก่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะรีบแก้ให้ครับ โอเค ตัวต่อไป เคลิกนะครับ เคลิกบอกว่า enemy enter the arena ลบหนึ่งดาบนะครับ ง่ายๆเลยครับ สมมติว่าเรามีเคลิกอยู่บนบอร์ดนะครับ ฟูรี่ลงมานะครับ ฟูรี่ลงมานะครับ อ่า ตอนแรกฟูรี่จะได้สองถูกไหมครับ เหลือหนึ่ง ฟูรี่ฟันไม่ตาย Knight ลงมาอีก นะครับ Knight ก็จะได้แค่สอง Knight ฟันไม่ตาย ใครลงมาอีกก็โดนอีกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่ อาจจะเก่งเกินไปในอนาคตนะครับ ต้องลดเลือดมาลงหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังถือว่าเป็นตัวที่สนุกอยู่นะครับ จบไปสำหรับ อะไรนะ เคลิกครับ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ ที่ในคลิปแรกเราพลาดไปนะครับ ตัวนี้พลังศูนย์ศูนย์นะครับ คือ พอมันแตะบอร์ดเกิดความสามารถปุ๊บมันจะตายเลย โอเค ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเขาสู้กันนะครับ สู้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 ตายไปปึ้ง นะครับ อ่า สมมติว่าฝั่งตรงข้ามยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับ ตัวนี้เป็น กองกองไพ่ใบสุดท้ายของเราเปิดมาปึ้ง ความสามารถของเขาก็คือ enter the arena put a card from your graveyard to the arena เราก็สามารถ ขุดหนึ่งตัวขึ้นมา แล้วตัวนี้เขาก็จะตายนะตายเพราะอะไร เพราะว่า พลังมันเป็นศูนย์นะครับ ลงตัวนี้ ก็ได้สามก็ไปฟันพีทต่อตายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค นี่ก็คือ ความสามารถของการ์ดทั้งหมดใน เซตแรกนะครับของ The Arena เดี๋ยวจะมีการปรับเร็วๆนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมเดี๋ยวผมต้องใช้เวลา test อีกประมาณอาทิตย์นึง แล้วก็จะปรับนะครับ แล้วก็จะรีบ แก้ไขลง Facebook ลง YouTube ให้นะครับ ว่าแก้อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามอัปโหลดไฟล์ให้นะครับ สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็ถ้าจะหาไฟล์การ์ดก็แนะนำให้ไปกดไลค์ Facebook ไว้นะครับ เพราะผมจะลงไว้ใน Facebook โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ